ตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ศบค แถลงข่าวมีการตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆหลายแห่งทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยอีกครั้งล่าสุดพลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโน โฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้กำชับไปยังสโมสรสมาชิกและแฟนฟุตบอลไทยปฏิบัติตามคู่มือการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายกิจการและกิจกรรมด้านการกีฬาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำหรับการแข่งขันกีฬาแบบมีผู้ชม และควรมีการคาดโทษหากมีการฝ่าฝืนจะถูกลงโทษตามระเบียบการลงโทษวินัยมารยาทสมาคมฟุตบอลต่อไป จากกรณีที่พบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในหลายจังหวัดของประเทศไทยโดยการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกจัดอยู่ในกลุ่มสนามกีฬากลางแจ้งแบบมีการตะโกนเชียร์ให้มีผู้ชม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนามโดยไม่จำกัดจำนวนผู้ชมสูงสุดจึงกำชับไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องและสโมสรต่างๆให้เข้มงวดปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดอย่างเคร่งครัด เช่นการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายแฟนบอลก่อนเข้าสนาม สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่างทางสังคมและเตรียมอุปกรณ์ฆ่าเชื้ออาทิสบู่เหลวหรือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อตามจุดต่างๆในสนามและบริเวณห้องน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่แฟนบอลที่เข้าชมเกมในสนาม เป็นต้น ขณะที่แฟนบอลที่จะเดินทางไปชมเกมการแข่งขัน ควรพกหน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อบ่อยๆ ส่วนแฟนบอลท่านใดที่เคยเดินทางไปยังพื้นที่สุ่มเสี่ยงตามข่าว และมีอาการไอจาม หรือตัวร้อนไม่สบายควรกักตัวอยู่ที่บ้านเพื่อติดตามดูอาการอย่างใกล้ชิด หรือเข้ารับการตรวจหาเชื้อและหลีกเลี่ยงที่จะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ จนกว่าจะแน่ใจว่าผลตรวจว่าไม่พบเชื้อดังกล่าว สำหรับการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพของประเทศไทย ปัจจุบันเปิดให้แฟนบอลเข้าชมเกม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุของสนามตามนโยบายของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ศบค.